โอไฮโอ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนยเช็คอินที่ Japan แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในร้านที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ นั่นก็คือร้านแซลมอนอุคิอิคุที่มีแซลมอนสุดพิเศษ สุดพรีเมียม นี่นะคะ เราได้มาแล้วน่ากินมาก อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ เขาเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่แซลมอนสดมาก เพิ่งขึ้นจากน้ำทะเล แล้วก็เสิร์ฟให้เรากินสดๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อฉ่ำสุดๆเลย อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะ
こんにちは。あるいだซาชิมิ입니다. 흐는 Thank you 어머니. さよだね。なれる。なしか。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาตามรอยช่องนุ่นนายมาชิมค่ะแซลมอนสดพิเศษจากร้านคุกกี้คุตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ เย้ทุกคนดูหอมมากหอมมากจริงด้วย ใช่เราลองชิมเลยมาเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีคลิปไวรัลคลิปหนึ่งที่มีคนไทยไปกินปลาแซลมอนดิบที่ญี่ปุ่นแล้วติดเชื้อพยาธิอนิซาคิสซิมเพล็กซ์ซึ่งคนเราจะติดจากการกินปลาแซลมอนดิบที่มีตัวอ่อนของพยาธิอยู่ทำให้เกิดอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ถ้าติดเชื้อจำนวนมากทำให้ลำไส้อุดตันได้นะคะ แล้วบางรายก็จะเกิดอาการถ่ายเป็นมูกเลือดค่ะ ตัวอ่อนของพยาธิยาวประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ ปากของมันจะมีหนามแหลม ปลายหางก็จะมีส่วนแหลมที่มันยื่นออกมา พยาธิเนี่ยจะใช้หนามที่ปากแล้วก็ที่หางในการไชเข้าไปในเนื้อเยื่อของเราทำให้มีแผลแล้วก็เลือดออกในอวัยวะที่มันไชเข้าไป ในไทยก็มีรายงานเคสเหมือนกันนะคะ เช่นอยู่ในปลาลัง ปลาดักเงิน หรือว่าปลาตาหวาน แต่เราก็สามารถป้องกันง่าย ๆ ได้ด้วยวิธีแช่แข็งนะคะ แช่แข็งต้องอยู่ในอุณหภูมิ-20 องศา เป็นเวลา 7 วัน หรือ-35 องศา เป็นเวลาอย่างน้อย 15 ชั่วโมง หรือกินสุกไปเลยก็คือปรุงสุกในอุณหภูมิมากกว่า 60 องศา แล้วก็เลือกกินในร้านที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะ แต่ถ้าเรากินแล้วภายในเวลา 1-8 ชั่วโมง มีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ควรจะรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบกินแซลมอนซาชิมินะคะ เราก็ควรมั่นใจว่ามันแช่แข็งมาแล้ว หรือว่าถ้ากินปลาที่ปรุงสุกแล้วเนี่ยก็จะดีแล้วก็ปลอดภัยกว่าค่ะ